ท่านอาจจะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีนะฮะวันนี้ก็เสพคอนเทนต์เป็นหลักแต่ว่ารู้นะว่ามี TikTok Shop ขึ้นมานะฮะ TikTok Ad Manager คืออะไรแล้วมันแบบลิงก์เกี่ยวข้องกันยังไงนะสับสนไปหมดก็เลยอยากจะมาฟังในวันนี้นะฮะ session ในวันนี้ของผมก็อาจจะอยากขอมาเล่านะฮะว่าตอนนี้ทุกท่านสามารถทำอะไรบน TikTok ได้บ้างนะฮะแล้วก็เชื่อว่า session นี้จะทำให้ทุกท่านอย่างน้อยขอให้สามารถมีการบ้านไปต่อสามารถศึกษาได้ต่อนะฮะเพราะว่าเวลาผมประมาณสองชั่วโมงอาจจะไม่เพียงพอนะฮะเดี๋ยวนี้ TikTok ก็มี solution ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับไม่มั่นใจสไลด์ผมตอนนี้พร้อมไหมครับ เดี๋ยวขอกดดู อ่ะขึ้นแล้วโอเคนะครับขออนุญาตอนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมหวังพงศ์สุภาการจนาคมนะครับ Strategic Partnership ที่ TikTok นะครับวันนี้จะขอเป็นตัวแทนมาเล่าในเรื่องของ solution ของ TikTok นะครับไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้ครับไม่ search หาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะฮะว่า TikTok วันนี้เราคืออะไรนะครับ บางท่านอาจจะมอง TikTok เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับไปคุยกับเพื่อนก็ไม่เชิงนะครับเรามองว่าเราเป็นสถานที่ของ entertainment นะครับเข้ามาอยากให้คนที่ได้เข้ามาดูเนี่ยมีความสุขกลับไปนะฮะอาจจะเจอเรื่องไม่ดีในแต่ละวันเจ้านายด่ามานะครับก็อยากให้ TikTok เป็นพื้นที่ให้คุณกลับไปกลับไปนอนอย่างมีความสุขนะฮะเผลอๆอยากจะนอนเสร็จสี่ทุ่มนะฮะไปนอนที่ตีสองนะครับเพราะว่าถ่ายไปเรื่อยๆนะครับก็ ยังไงก็แนะนำก็ไม่ไม่เสียมากเกินไปนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับเราก็เป็นสถานที่ที่อยากจะมุ่งเน้นเรื่องความบันเทิงนะครับอย่างที่คุณสาธรเล่าเมื่อสักครู่นะครับพอมันเป็นเรื่องของความบันเทิงกลุ่ม audience ที่เข้ามานะครับมองหาความบันเทิงแน่นอน ถ้าวันนี้คุณเข้ามา เป็นเป็นลูกค้าคนหนึ่งลูกค้า user ท่านหนึ่งเข้ามาใน TikTok มองหาความบันเทิงแต่ว่ามาเจอการยัดเยียดการขายของนะฮะเป็นเราเราอาจจะเป็นเหมือนม้าที่คุณสาธรเล่าเมื่อสักครู่ว่าเราก็คงจะหนีกลับนะฮะไม่ได้อยากฟังเจ้านี้อยากจะฟังคนอื่นที่ให้ในสิ่งที่เราต้องการนะฮะเพราะเราเข้าเข้ามาเพื่ออยากจะสนุกกับมัน นะครับอันนี้จริงคล้ายๆกับคุณสาธรเล่าเมื่อสักครู่นะฮะโทนในสิ่งที่คุณจะเจอใน TikTok เนี่ยจริงๆก็จะไปเรื่องของความสนุกสนานแหละไม่ว่าจะเป็นการมีความสร้างสรรค์นะฮะมีเรื่องของ challenge ต่างๆนะครับมีการแนะนำบอกต่อคุณไปโดนป้ายยานะฮะในรูปแบบที่สนุกสนานบันเทิงโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะรู้ตัวทีก็คือกดสินค้าลงตะกร้าซื้อของมาส่งถึงหน้าบ้านเลย นะครับ นอกจากนี้นะ TikTok ก็จะเป็นสถานที่ถ้าสำหรับ เอส เอ็ม บี หรือว่าแม้แต่คนที่กำลังอยากจะสร้างตัวตนนะก็การค้นหาก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรานะคุณอาจจะเจอสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะชอบนะฮะคุณอาจจะมารู้ตัวว่าคุณชอบดูคนเลี้ยงมดนะครับคุณอาจจะชอบดูคนตกปลานะหรือคุณอาจจะชอบดูอะไรที่คุณไม่นึกว่าคุณจะเสียเวลาประมาณห้านาทีกับมันได้นะครับ TikTok ก็เป็นแพลตฟอร์มประมาณนั้นแหละ นะฮะดังนั้นนะครับถ้าวันนี้เราเป็น เอส เอ็ม อี นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่าน เก็บกลับไปนะฮะคือพยายามใช้ประโยชน์ของชุมชนที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะชุมชนของ TikTok เนี่ยมีหลายกลุ่มมากนะฮะคุณอาจจะมีคนที่ชอบเรื่องของการเดินทาง แม่และเด็กมายากลการเต้นความบันเทิง ละครอะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลยนะครับคุณเพียงแต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณกำลังสื่อสารหาใครหน้าตาอย่างไรและเขามีพฤติกรรมอย่างไร นะครับอย่างที่คุณสาครพูดเมื่อกี้ผมว่าเป็น message เดียวกันเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ เอส เอ็ม อี อยากรู้ใช่ครับผมเป็น user ผมเข้ามาผมเข้ามาเสพแต่เราจะสร้างยอดขายได้ยังไงครับผมเข้ามาผมก็คาดหวังนะฮะไทยเขาคือผมเกิดยอดขายได้ TikTok จะเกิดยอดขายมีเทคนิคอะไรสามารถแชร์ได้บ้าง นะครับ ก็วันนี้ผมขอแบ่งเนื้อหาผมนะฮะเป็นสี่ส่วนหลักๆแล้วกันนะครับคือเรื่องแรกก็คือ Creative นะฮะอาจจะมาย้ำในสิ่งที่คุณสาครเล่ามาสักครู่ในอีกมุมมองในเรื่องของเทคนิคการใช้ TikTok ละกันนะฮะถัดมาเรื่องของตัวเครื่องมือโฆษณา นะครับผมดึงเรื่องของโฆษณาขึ้นมาเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมีเล่าในสไลด์เหมือนกันว่าการทำช่อง TikTok เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราเอ่อ เปิดหน้าร้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าคนที่เดินผ่านหน้าร้านของคุณเนี่ยเขาทำอะไรเขาขายอะไรเขาทำมีกิจวัตรประจำวันอย่างไรนะแต่การที่คุณยิงโฆษณาเนี่ยเป็นเหมือนการที่คุณจะรู้ว่าคุณจะไปตั้งหน้าร้านอยู่ที่ไหน นะฮะคุณจะเลือกได้ว่าคุณอยากจะเอาคอนเทนต์ของคุณเนี่ยส่งให้คนหน้าตาประเภทอะไรชอบอะไรอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะฮะสามารถทำได้ นะแล้วก็เราจะมีเวิร์กช็อปสั้นๆมาทำความเข้าใจนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยใช้เครื่องมือโฆษณา TikTok เดี๋ยวผมจะมาเล่าคร่าวๆว่ามันควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะฮะมีความเกี่ยวข้องกับบัญชี TikTok ยังไงบ้างนะฮะมันควรจะลิงก์กันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะมา เอ่อ แชร์ตรงนี้ให้นะฮะแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะฮะที่อยากจะเล่าแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบและก็พลาดไปบ้างนะฮะบัญชีโดนระงับนะฮะคำพูดยอดฮิตนะครับบัญชีผมโดนระงับทำอะไรบ้างผมทำอะไรผิดนะครับบางทีเราแค่ไม่ทราบเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมจะเอาเคสที่เกิดขึ้นบ่อยๆมาแชร์ให้ท่านฟัง นะฮะงั้นเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกเลยดีกว่านะ Creative มีดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ผมอยากให้ทุกท่าน แชร์ตัว framework ตัวนี้ให้ทุกท่านฟังนะเรียกว่า Grow Framework นะครับ Let's Grow Together นะครับประกอบด้วยสี่อย่างคือ G R O แล้วก็ W นะครับมันคืออะไรนะฮะวันนี้นะครับถ้าเรามาเริ่มต้นใน TikTok นะครับถ้าเรามาเริ่มต้นใน TikTok ทุกท่านจะผ่านสี่กระบวนการนี้เพื่อทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับอย่างแรกเลยคือตัว G นะครับคือ generate นะทุกท่านที่เคยเล่นและเล่น TikTok อยู่นะฮะจะทราบว่าคอนเทนต์ที่อยู่ใน TikTok เนี่ยมาจากเพื่อนๆกันนั้น นะมาจากใครก็ไม่รู้ที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาคือการเป็น user generated content นะครับ คือเขาจะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาอาจจะเป็นในรูปแบบต่างๆ เช่น เป็นสินค้าแปะอยู่ใน shopping center นะฮะเป็นสินค้าแปะอยู่ หรือตัวที่ยอดฮิตที่เราเปิดตัวมานะ ก็คือ in feed short video นะ in feed short video ก็คือวิดีโอที่เราดูกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวส่วนสุดท้ายก็คือ live shopping นะบางท่านก็ชอบเปิดดูไลฟ์นะฮะอาจจะแค่เหงา <laughs> อยากจะแบบมีคนเพื่อนมาเล่าอะไรให้ฟังหรืออยากจะถูกป้ายยาโดยไม่รู้ตัวนะครับ บางทีเราก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะอยากได้มันมาก่อนนะครับ จากการดูไลฟ์ นะฮะถัดมาเรามีคอนเทนต์เราเห็นคอนเทนต์แล้วที่ท่านสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะเราก็อยากจะเอาพวกนี้ไปหากลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้นะฮะซึ่งวิธีในการหาจริงๆก็มีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งในนั้นนะฮะคือการทำงานร่วมกับครีเอเตอร์ นะฮะ TikTok ก็นอกจากการมี เอส เอ็ม อี อย่างทุกท่านในวันนี้นะฮะก็จะมีเรื่องของครีเอเตอร์ที่เขาพร้อมจะเป็นคนเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปช่วยคุณขายได้ นะครับก็จะมีเทคนิคในหลายๆอย่างที่แพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยพยายามจะช่วยผลักดันตรงนี้ไม่ว่าเรื่องของ Affiliate นะฮะ Commission ที่เราสามารถ win-win ร่วมกันกับทางครีเอเตอร์คุณมีสินค้าเขามีคอนเทนต์ที่ดีนะฮะเอาไป mix รวมกันเขาขายสินค้าให้คุณเกิดยอดขายนะแต่เขาแบ่งเป็นคอมมิชชั่นให้กันนะก็ win-win กันทุกฝ่ายก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการที่คุณสามารถเข้าไปถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณที่อาจจะเป็น follower ของ creator ท่านนั้นอยู่นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ optimize นะฮะอันนี้อาจจะ ท่านที่เป็น เอส เอ็ม อี อาจจะมียอดขายมีสินค้าพร้อมขายน่าจะ มีประโยชน์นะฮะเรื่องของการยิง ad ยังไงนะครับให้ไปถึงกลุ่มที่เราต้องการ นะครับจริงๆการทำคอนเทนต์บน TikTok เราก็จะไม่ค่อยแนะนำในการทำคอนเทนต์เพื่อการขายเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดในการสร้างคอนเทนต์ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่มีเจตนาในเชิงพาณิชย์นะฮะการยิง ad จะเป็นทางออกของคุณนะครับคุณจะไม่สามารถทำเช่นเรื่องของการแปะเบอร์โทรนะฮะสามารถติดต่อเราได้ในรูปแบบคอนเทนต์ทั่วไปได้นะจะทำได้เฉพาะกับการเป็นคอนเทนต์โฆษณาเท่านั้นนะเท่านั้น นะฮะและสุดท้ายนะคือการ win นะมียอดขายเกิดขึ้นแล้วมีตัวเลขเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ยังจำเป็นต้องมาทำความเข้าใจว่าตอนนี้เทรนด์เกิดอะไรขึ้นนะฮะยอดขายของเราอาจจะเคยดีในเดือนที่แล้วยอดขายเดือนนี้ตกลงมาเยอะมากนะฮะเกิดอะไรขึ้นคุณเอ่อเกิดอะไรกับสินค้าหรือเปล่ามันมีเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาหรือเปล่าน้องเรารู้อาจจะขายไม่ดีแล้วนะนะครับก็อาจจะต้องลองศึกษาเรื่องของเทรนด์พวกนี้อยู่สม่ำเสมอนะครับมีการทำเรื่องของ Trend Analysis นะฮะ Data Insight นะครับยิง ad ไปแล้วมีผลไม่ดีเราลองเปลี่ยนโฆษณาดูไหมเราลองเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเราดูไหมนะหรือว่าแม้แต่ Creative Insight ที่จริง TikTok ก็มีเครื่องมือให้ทุกท่านได้ลองใช้กันฟรีๆก็มีนะครับ วันนี้นะฮะเนื่องจากเวลาเราอาจจะไม่ได้มี เพียงพอสำหรับทั้งโทนสี่หัวข้อผมอาจจะขอเล่าในสองหัวข้อที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับทุกท่านในวันนี้นะฮะเดี๋ยวแรกผมขอพูดถึงตัว G หรือ Generate ก่อนละกันนะครับเรื่องของการทำ Creative นะฮะวันนี้ผมก็มี Creative ที่มาแชร์นะฮะ on top จากสิ่งที่คุณสาธรได้นำเสนอ นะครับ รูปแบบนะฮะรูปแบบอันนี้ผมเรียกว่าสิ่งนี้เป็น Infinity Loop นะฮะถ้าเกิดท่านใดติดตามข่าวสารของทาง TikTok อยู่สม่ำเสมอนะฮะเราจะใช้รูปนี้บ่อยมากนะฮะมันคือเป็นการบอกว่าวันนี้พฤติกรรมของคนที่เข้ามาใน TikTok เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะมันก็จะวนอยู่ใน loop Infinity ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะฮะเบอร์หนึ่งบนขวาบนนะฮะหรือว่าซ้ายบนของท่านนะฮะคือการค้นพบนะฮะวันนี้เราเข้ามาใน TikTok เราเปิด ขายคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะเราอาจจะเจอสิ่งที่ เราเสพเราสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะชอบขึ้นมานะฮะมันก็คือการค้นพบนะฮะทุกท่านมีโอกาสที่จะถูกค้นพบโดย user นะฮะแต่ว่าทุกท่านจะสามารถทำให้ user อยู่ดูท่านได้มากกว่าสามวินาทีหรือเปล่า นะครับอันนั้นเป็น key หลักสำคัญ นะฮะเมื่อถูกค้นพบแล้วรู้จักแบรนด์ของเราผมสมมติผมเป็นชื่อแบรนด์หมอนนะฮะแบรนด์หมอน รู้จักแล้วควรจะซื้อไหม นะฮะแบรนด์นี้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะฮะดังนั้นคุณอาจจะต้องตอกย้ำด้วยเนื้อหาของคุณที่ทำให้แบรนด์คุณดูน่าเชื่อถือดูน่าซื้อดูซื้อไปแล้วคุณจะไม่มีปัญหาอะไรกับสุขภาพหรือว่ามีอันตรายต่อต่อคนที่คุณรักนะครับพิจารณาเสร็จแล้วเชื่อมั่นแล้วนะฮะซื้อซื้อต่อไปก็จะไปข้อที่สามนะฮะก็คือเกิดการซื้อขายขึ้นโดยคุณอาจจะกระตุ้นเขาได้นะฮะด้วยการทำโปรโมชั่นในการชี้เป้านะครับหรือว่าไป target กลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสซื้อสูง นะครับเกิดซื้อขายปุ๊บลูกค้าชอบลูกค้าจะไม่บอกต่อได้อย่างไรนะบางท่านเมื่อกี้คุณสาธรมีการเล่าตัวคาเฟ่นะฮะคาเฟ่ของที่ต่างจังหวัดบอกว่าไปไม่ได้กินกาแฟนะไปเพื่อถ่ายรูปนะฮะมันก็จะเกิดข้อที่สี่นะครับก็คือรีวิว นะรีวิวสถานีชี้เป้าที่ลับนะฮะในจังหวัดชลบุรีสมมติ นะครับเกิดการรีวิวเสร็จอุ้ยเกิดกระแส นะฮะเกิดกระแสไปก็อาจจะมีการมีส่วนร่วมนะคุณได้ใช้ประโยชน์ของการเกิดกระแสหรือยัง นะครับอย่างเช่นโปรโมชั่น ของอาหาร ฟาสต์ฟู้ด chain หนึ่งเก้าสิบเก้าบาท นะฮะเกิดกระแสขึ้นก็มีคนมาเล่นต่อเก้าสิบแปดบาทเก้าสิบเจ็ดบาทนะฮะหรือว่าล่าสุดน่าจะเป็นเรื่องของป้ายกรุงเทพอ่ามีใครเห็นเรื่องของป้ายกรุงเทพไหมครับตอนนี้ก็เล่นกันเป็นกระแสมากอันนี้ก็คือการมีส่วนร่วมประเภทหนึ่งนะคนอาจจะมีคนอื่นจุดกระแสขึ้นมาแต่คุณเอาไปเล่นต่อก็ได้นะมันก็เป็นการแบบทำให้คอนเทนต์คุณดูแบบทันสมัยเกาะกระแสแล้วก็มีคนสนใจอยากจะติดตามนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งแล้วพอเกิดการมีส่วนร่วมมีคนเห็นภาพกว้างขึ้นก็สุดท้ายก็จะลิงก์กลับไปที่สินค้าของคุณนั่นแหละ นะครับก็เกิดการซื้อขายแล้วก็กลับเป็นลูปนี้นะครับ